โมทนาบุญครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้เข้าสู่รายการแสงธรรมนําทาง วันนี้ธรรมะสัญจรอาจารย์พามาเที่ยววัดบางโทงนะวัดมหาธาตุวชิรมงคลนะครับจังหวัดกระบี่ ด้านซ้ายมือ จะมีพระองค์ใหญ่นะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จเดี๋ยวอาจารย์จะเชิญญาณบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับเดี๋ยวเราจะโมทนาบุญร่วมกันนะครับวันนี้ภารกิจไม่ได้วางแผนวางเป็นอะไรเลย นะครับเที่ยววัดแล้วก็เดี๋ยวสร้างบารมีร่วมกันนะโมทนาบุญนะครับตามอาจารย์ไปเลย นะครับนี่ก็เป็นองค์พระใหญ่นะเดี๋ยวอาจารย์จะอัญเชิญ ญาณบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับปางเปิดโลกนะ สถิตเสถียรอยู่ที่นี่เนาะนะครับ ตามมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าอาจารย์เดียขอใต้ญาณบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูอาจารย์บรมครูทุกๆพระองค์ เปิดที่ตามเปิดสิทธิเปิดเดชบารมีให้อาจารย์ขอบารมี ขออัญเชิญขออัญเชิญขออัญเชิญญาณบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสถิตเสถียรยวันเตมียมันเครื่องเข้าขึ้นออก เป็นมิ่งขวัญมงคลที่เป็นมงคลบารมีสถิตเสถียรณสถานที่แห่งนี้ พุทโธพุทโธพุทโธ โมทนา พุทโธพุทโธพุทโธ เดี๋ยว มา ศึกษาเรียนรู้ดูนะครับว่าองค์พระ ที่อาจารย์อัญเชิญ สำเร็จหรือไม่เนาะองค์ใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องไปอยู่ฝั่งนู้น นะลองถ่าย มุมไม่ไกลเลยนะว่าองค์ใหญ่มากจริงๆนะครับ เป็น พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนาะ ที่วัดบางโถงนะครับใครมีโอกาสได้มา ก็มากับสักการะบูชานะครับอาจารย์อัญเชิญญาณบารมีละ ก็ทางบ้านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ตรวจสอบได้นะครับ ตากล้องถอยใกล้ๆเลยเดี๋ยวจะเห็นว่าใหญ่ขนาดไหนเนาะโมทนาโมทนา ทุกท่านนะครับ ยังมีภารกิจด้านในอีกนะอาจารย์จะเชิญญาณบารมีแทนองค์พระพุทธเมตตาด้านในเนาะ โมทนาบุญร่วมกัน พุทโธพุทโธพุทโธ